นายฮุนเซนหรือคนเขมรเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้จริงขณะสงครามระหว่างกัมพูชากับไทยที่ฮุนเซนเปิดฉากก่อนกำลังเข้าได้เข้าเข็มคณะผู้แทนกองทัพกัมพูชาก็ได้ไปเยือนกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐที่ฮาวายเพื่อประชุมหารือด้านกลาโหมหรือพื้นที่การซ้อมรบกับสหรัฐใช้ชื่อคำว่าอังกอร์เซนติเนลเพื่อปิดล้อมจีนว่าจ้างล็อบบี้อเมริกันมีเป้าหมายเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นมิตรที่แข็งแกร่งของสหรัฐภายหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์บีบให้รัฐบาลไทยและกัมพูชาไปเจรจาหยุดยิงที่ประเทศมาเลเซียก็เริ่มมีอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาออกมาเรียกร้องให้นายโดนัลด์ทรัมป์กับสหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพในกัมพูชาเมื่อเราปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงเห็นชัดว่ากัมพูชาเตรียมการมานานแล้วที่จะเปิดศึกกับประเทศไทยเพื่อแย่งชิงดินแดนและเพื่อสถาปนาความมั่นคงทางอำนาจให้กับตระกูลฮุนสันดานพญาละแวกที่เนรคุณทรยศหักหลังทุกคนทุกฝ่ายซึ่งฮุนเซนจะต้องได้รับบทเรียนอย่างสาสมจากทั้งฝ่ายไทยและจีนอย่างแน่นอนเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ทั้งภูมิภาคอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยกำลังถลำลึกเข้าไปในยุทธภูมิของการช่วงชิงอิทธิพลของชาติมหาอำนาจคือจีนและอเมริกาซึ่งถ้าเราไม่รอบคอบก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ประเทศไทยและทั้งภูมิภาคอาเซียนกลายเป็นเหมือนตะวันออกกลางหรือยูเครนในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนกัมพูชากำลังจะกลายเป็นยูเครนสองจีนต้องเอาคืนกัมพูชาอย่างแน่นอนที่สุด